อ่ะไปกันต่อดีกว่ายังอยู่กับอามิ
ไปกันต่อค่ะมาเลยใช่แล้วค่ะพี่แป้งมา
ใช่ไหม3 ตัว เอาของใครก่อนฝั่งไหนก่อนดีวิฝั่งสีนั้นสวยนะสีแบบ
สีนี้สวยอ่ะงั้นมาที่เขามีก่อน
ได้เลย
ที่มีถือมี2สีนะคะเนี่ยคือสีชอล์ก สีชอล์ก
ชอร์ก
ชอล์กแบบเขียนกระดานเมื่อก่อนอะทุกคนเป็นสีทุกคนมันคือสีเดียวกันกับสีชอล์กจริงๆนะ
มันจะไม่ขาว
อ่ะ มันจะไม่ขาวเลยมันจะเป็นสีชอล์ก
มันจะไม่ครีมนะ มันจะเป็นสีแบบออกชอล์กจริงๆนะคะ
ค่ะ อ่ะส่วนสีนี้เป็นสีเซจนะ
ส่วนสีนี้นะคะเป็นสี Light Taupe นั่นเอง
ของเธอมีไซส์อะไรบ้างพี่แป้ง
ของแป้งนะคะมีไซส์ S กับไซส์ L นะทุกคน
เรียกว่าเหลือ2ไซส์แล้วนะไซส์ M โซเอาไปแล้วนะเธอ
ถูกต้อง
ส่วนสีชอล์กของเรานะคะมีไซส์ S M L นะส่วนสีเซจ S M L XL
โอ้โห
สต็อกเยอะอยู่
สีเซจนี่เรียกได้ว่ายังมีสต็อกเยอะอยู่ถ้าเกิดว่าใครสนใจต้องรีบแล้วนะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นเหมือนอีก2ตัวที่เราถืออยู่
ยังมี ใช่เพราะว่าไซส์ก็คือเริ่มโซเอาไปเรื่อยแล้วอย่างที่บอกนะว่าเรามีหน้าร้านทุกๆวันนะต่างชาติหรือว่าคนไทยเนี่ยก็จะแวะเวียนเข้ามาดูแล้วสินค้าก็คือทยอยแบบโซเอาโซเอาเรื่อยๆ
ใช่แล้วบอกเลยว่าหน้าร้านของเราเนี่ยฮิตมากเรียกได้ว่าไม่ขาดสายเลยนะกับแบรนด์อามิเนี่ยโอ้โห
ใช่แล้วน่ารักนะเธอแล้วมาดู detail ของตัวนี้กันมันมีชอบมากทุกคนเขาให้ความรู้สึกเหมือนแบบเป็นหัวใจปั๊มในรูปแบบ 3D
ใช่แล้ว
3 dimensions นะคะ
คือสามารถแบบว่ามองแล้วไม่แบนอะเขาเรียกว่ารู้สึกไม่แบนเลยเนาะเธอเนาะเพราะน้องเขาเป็นแบบหัวใจนูนๆขึ้นมานะทุกคนแล้วนิ่มด้วยนะคะตรงเนี้ยเนี่ย
ถูกต้อง หัวใจนูน
นิ่ม
นิ่มๆนะคะนิ่มๆ
ทั้ง3ตัวนี่คือเหมือนกันเลยนะตัว A ก็นิ่มตรงหัวใจก็นิ่มนะคะ
ใช่แล้วค่ะคือเขาไม่ใช่ feel แบบหัวใจนูนที่แบบข้างล่างหัวใจคือแบบ อากาศอย่างนั้นนะแต่คือเขานิ่มนะทุกคนเนี่ย detail เขาคือแบบเนี่ยคือนุ่มๆเหมือนที่พี่แป้งบอกเลย
ใช่เหมือนเราแบบจับตุ๊กตาอยู่อะตอนเนี้ย
เธอรู้จักสกุชชี่ปะสกุชชี่อ่ะ
ไม่รู้จัก
แบบนุ่มๆอ่ะถ้าใครรู้จักกันทุกคนมันเป็น feel แบบนั้นเลย
ที่นอนเหรอ
ไม่สกุชชี่มันคือของเล่นอ่ะเธอแล้วมันคือมันเหมือน
คือ
sponge มันเหมือนแบบใช่แบบบีบไปมันก็จะ
อ๋อ
slow ค่อยๆขึ้นมาอะไรอย่างงี้
เหมือนสลามปะ
ไม่เหมือนพี่ๆคนไหนรู้จักสกุชชี่บ้างคอมเมนต์มาหน่อย
ไม่ ลองคอมเมนต์มาหามัดหมี่หน่อย
คอมเมนต์หน่อยหาพวกอยู่เพราะว่าตอนนี้พี่ๆหลังบ้านกำลังเลิกมองหน้ากันนี่มันคืออะไรนะ
แบบ แบบรู้หรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่มีใครตอบเลยแต่ว่ามาแบบล้ำกว่าเพื่อนเลยสกุชชี่เลย
สกุชชี่ อ่ะพี่กันชมพูนุช พี่กันรู้จักหรือเปล่าสกุชชี่อ่ะ
กุชชี่
สกุช ฮะ
สกุชชี่บวกกุชชี่เท่ากับสกุชซี่
สกุช สกุชชี่ไม่น่าพี่กันไม่น่ารู้จักแล้วพิมพ์อย่างเงี้ย
ไม่น่าใช่ ไม่ใช่แล้ว อันนี้เป็นแกะเชื่อมโยงอยู่นะ
ให้คะแนนเท่าไหร่คะคุณครูถ้าแกะเชื่อมโยงแบบนี้
อันนี้ต้องถามคุณครูที่เป็นคนคิดโจทย์ขึ้นมานะคะวันนี้เพราะว่านักเรียนคนนี้ที่ยืนข้างๆก็ยังไม่รู้เลยว่าคืออะไรนะตอนนี้
โอเคเก็บไว้เป็นเขาเรียกนะปริศนาแล้วกันปริศนาปรมไหม
ปริศนาปมไหม
เป็นชื่อเรื่องของ Mono29 นะคะเป็นหนัง
ใช่ คุ้นคุ้น
ไปดูได้นะคะทุกคนผ่านช่อง Monomaxxx นะคะ สมัครกันไปดูได้
ใช่แล้ว
และบอกก่อนว่าละครที่พวกเราสองคนเล่นก็ on air ผ่าน Monomaxxx นะคะ ไปดูกันได้นะ
ใช่แล้วตอนนี้เรากำลังถ่ายเรื่องเดียวกันด้วย
ถูกต้องนะคะโหยโปรโมทมาก
โอ้โห
พี่ๆหลังบ้านบอกว่าไม่ต้องเน้นเน้นเน้นพูดคุยก็เน้นพูดคุยแบบนี้นะคะ พี่ๆหลังบ้าน
ได้ไหมพูดได้
ได้นะคะได้
ไม่แล้วบอกก่อนว่าแป้งกับมันหมี่เล่นด้วยกันหลายเรื่อง
หลายเรื่องแล้วหลายเรื่องแล้วนะ
มกนะทุกคน เรื่องเยอะมากเลยนะ แต่ละเรื่องอะไรนะ พูดไม่ได้โปรโมทได้
พี่นะมันอะโปรโมทเออโปรโมทเลย
โปรโมทไปเลย
ย
ไม่เรากำลังถ่ายทำอยู่หนึ่งเรื่องไงแล้วก็เรื่องที่เราแบบถ่ายกันไปแล้วเป็น short film ก็มีเหมือนกัน
มีนะคะ ไปดูได้ทุกคนนะอ่ะ